สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整甜品俾大家睇。วันนี้จะมาทำของหวานให้ดูจ้า นี่คือเผือกนะคะ เผือกเราจะไปนึ่งก่อน จะทำขนมเผือกนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งจ้ะ ตัดหั่นก่อนนะคะ จะไปนึ่งจ้ะ 蒸先，攞去蒸先啊，芋頭。 จะไปนึ่งนะคะ ทำขนมเผือกนึ่งจ้ะ ไส้ถั่วแดงนะคะ เราจะทำขนมเผือกนึ่งไส้ถั่วแดงจ้า เอาไปนึ่งก่อนนะคะ นี่จ้ะ 咁啊攞去蒸先啊，蒸20分鐘左右啦，นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ เอาไปนึ่งก่อนจ้า รอให้蒸先。 เรามีไส้ถั่วแดงนะคะ นี่คือถั่วแดงที่เขาทำมาสำเร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำไส้ 紅豆要嚟整餡嘅。โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า นึ่งเผือกให้สุกก่อนนะคะ นึ่งประมาณ 20 นาทีจ้า มาจ้า เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วจ้ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำต่อนะคะ โอเคจ้า หลังจากนั้นเราก็มาบี้นะคะ บี้ บี้นะคะ 咁啊，再用叉咧壓壓碎佢啊，บี้เลยนะคะ บี้ให้ละเอียดเลยจ้า ใช้ส้อมนะคะ บี้เลยจ้า ตอนที่ก็ยังร้อนๆ อยู่นี่บี้ไปเลยจ้ะ บี้ให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำตาล 咁啊放啲糖落去。ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วแต่ชอบนะคะ เพราะว่าไม่ต้องหวานมาก เพราะว่าเรามีไส้ เรามีไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วแดงก็จะหวาน 我哋有呢個紅豆餡，唔好落太甜啊，因為紅豆啊比較甜嘅，ก็จะมีรสหวานจากไส้ของถั่วแดงนะคะ เราจะไม่ผสมใส่น้ำตาลเยอะนะคะ กะประมาณ เดี๋ยวมาชิมดูจ้ะ 咁啊要放落去 เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งเข้าไปอีก แล้วมันก็จะหวานพอดีนะ เอาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาผสมแป้งใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ 咁啊，你就會放呢個糯米粉落去。เราผสมแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ ผสมแป้งข้าวเหนียว ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ ประมาณ2ถ้วย ใส่เกลือไปนิดนึง 放糯米粉落去，放啲鹽半斤，半茶匙啲鹽落去。จากนั้นเราก็จะมาใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่กะทิลงไปใส่ไม่เยอะนะคะกะทินะคะ ใส่กะทิลงไปใส่ไม่เยอะนะคะกะทินะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำอีก กะทิของเราก็จะไม่พอนะคะ เดี๋ยวใส่กะทิอีก ใส่กะทิลงไป 放啲椰汁落去 ประมาณนี้นะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ ผสมน้ำนิดนึง ผสมน้ำต้องผสมน้ำด้วยนะคะ กะประมาณเอาเองนะคะ ผสมทีละน้อยละน้อยก่อนนะคะ เพราะว่า 慢慢慢慢加水啊，因為我哋加嗰啲椰汁落去咧，เพราะว่าเราใส่กะทิลงไปแล้ว เราจะไม่ใส่น้ำเยอะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ พอให้นวดแป้งได้ก็โอเคแล้วจ้ะ พอนวดแป้งได้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดมันเหลวจนเกินไปก็สามารถเพิ่มแป้งเข้าไปอีกได้นะคะ อันนี้ก็จะเหลวเกินไปนะคะ เหลวเกินไปก็ใส่แป้งเข้าไปอีกได้จ้า 可以放嗰啲糯米粉落去啊，太稀啊，ใส่เข้าไปอีก แล้วแต่นะคะ เราเวลาเรานวดแล้วก็ดูเองว่าแป้งมันได้ขนาดไหน แป้งมันพอดีหรือเปล่า ไม่เหลวจนเกินไป ไม่เละจนเกินไป ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ผสมแป้งจะโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเหลวเกินไปนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งน้ำเข้าไป ก็จะเหลวเกินไปทีนี้ก็ใส่แป้งลงไปนะคะ 太稀得滯咧，就落啲加啲粉落去啊。มันก็จะแฉะเกินไปนะคะ เราก็ผสมแป้งเข้าไป กะเอาเองนะคะ 自己估計啊，自己搓粉自己估計啊，睇自己靠自己感覺啦，隻雙手。แล้วก็กะประมาณเอาเองนะคะ กะประมาณเอาเอง เพราะว่าเรานวดแป้งเราต้องใช้แป้งไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเผือกเนี่ย มันจะเยอะมันจะน้อยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้พอดีแล้วจ้ะ แบบนี้พอดีแล้วนะคะ 咁啊呢度咧就啱啱好噶啦，แบบนี้พอดีแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้เผือกเยอะ เผือกครึ่งลูก 因為我用呢個芋頭比較多啲啊，啲芋頭肉比較多，所以就加啲粉就要多啲啊，同埋要加椰汁咧，เราก็ต้องใส่กะทิเข้าไปอีกมันก็เลยเหลวนะคะ ใส่ผสมน้ำเข้าไปนิดนึง นวดแป้งก่อนนะคะ แป้งนี้พอดีแล้วจ้ะ ไม่ต้องผสมอะไรแล้วนะคะ เรามานวดแป้งนะคะ แป้งพอดีแล้วจ้ะ นวดแป้งก่อน เราก็เตรียมแป้งมันเขานะ แป้งมัน เตรียมแป้งมันด้วยจ้ะ ขนาดนี้พอดีแล้วจ้ะ ขนาดนี้นะคะ ปั้นใส่ไส้ได้แล้วจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ล้างมือก่อน เดี๋ยวเราจะมาปั้นเลย เราใช้ตัวพิมพ์นะคะ ใช้ตัวพิมพ์ เราก็จะมาใช้ตัวพิมพ์นะคะ ตัวพิมพ์อยู่นี่จ้ะ ตัวพิมพ์นะคะ 呢個用呢個啊，整一啲月餅啊。โอเค เดี๋ยวเรามาปั้น เตรียมแป้งมัน 用呢個麵粉啊，要搽呢個蓋。เราจะมาใส่อันนี้ตัวนี้นะคะ มันจะได้ไม่ติดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เราปั้นก่อน ปั้นแป้งก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้ ใส่ไส้ลงไป ใส่ไส้ถั่วแดงลงไป แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ทำกลมๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทาแป้งกับฝานี้นะคะ มันจะได้ไม่ติดนะคะ แล้วก็กดลงไป อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง โอเคจ้ะ เรามาทำกันเลยนะคะ กดแป้ง ใส่ไส้ลงไป ฟองก็หามเลยใส่ไส้ถั่วลงไปนะคะ ทำให้มันกลมๆ ทีนี้ก็ใส่แป้งลงไปในนี้นะคะ จะได้ไม่ติดนะคะ ทีนี้ก็กดเลยจ้ะ ก็ได้แบบนี้นะคะ สวยงามเลยจ้า แบบนี้นะคะ โอเค ใส่ไว้ในนี้นะคะ เราเตรียมนึ่ง ไอ้ตรงที่นึ่งแล้วต้องทาน้ำมันก่อนนะคะ โอเค ทำต่อไปจ้ะ ทำไม่เยอะนะ ทำไม่เยอะ ทำแค่ไม่กี่ลูกนะคะ 整翻啲粉你留翻嚟整湯圓 ก็เหลือแป้งก็จะมาทำเป็นบัวลอยนะคะ เป็นบัวลอยเผือกนะคะ โอเค ทาแป้งลงไป กดเลยจ้า สวยงาม นี่จ้า สวยงามเลยนะคะ โอเค ใส่ไส้ลงไป ใส่ไส้ลงไปนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทาแป้งเข้าในตัวพิมพ์ จะได้ไม่ติดนะคะ แล้วก็กดลงไป โอเค ได้มาแล้ว สวยงามจ้า นี่นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆ จ้า ใส่ไส้ลงไป กดทับ ทำให้มันออกกลมๆ ทาแป้งลงไป ทาแป้งลงไปกับตัวพิมพ์แล้วก็กด ไม่ต้องแรงมากนะคะ นี่สวยงามมากเลย โอเค ทำต่อนะคะ สวยงามมากเลยจ้า จะทำอีกสักสองสามอัน โอเค ใส่ไส้ลงไปแล้วก็กดทำตัวกลมๆ นะคะ ทำให้มันเป็นกลมๆ โอเค ทาแป้งเข้าไปในตัวพิมพ์ 搽啲麵粉落去 กดลงไป กดเบาๆ นะคะ กดเบาๆ ไม่ต้องกดแรงจ้า โอเค ได้แล้วนะคะ อ๋อ ทำอีก ทำอีกสักสองอันนะคะ 整多兩個俾大家睇下啦。เราจะทำอีกอันหนึ่งให้ดูนะคะ ทาแป้งลงไปในตัวพิมพ์ ทีนี้ก็กดเบาๆ กดออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทำอีกหนึ่งชิ้นโอเค ทำไส้ก่อน ไส้ไม่พอ ปั้นไส้ให้ออกกลมๆก่อน ใช้แป้ง แป้งนี้จะไม่ทิ้งนะคะ แป้งเอาไว้ทำบัวลอย เอาไว้ทำบัวลอย 嗰啲粉咧就剩翻，我就唔抌噶啦，我要留翻嚟整湯圓今晚。เอาไว้ทำบัวลอยนะคะ บัวลอยเผือกนะคะ โอเค ทำอีกหนึ่งชิ้นให้ดูนะคะ โอเค สวยงามมากเลยจ้า ได้แล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วเราจะเอาไปนึ่งจ้ะ กี่อัน เจ็ดอันนะคะ สวยงามมากเลยจ้า นี่จ้ะ ทีนี้เราจะไปนึ่ง น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณสัก 12 นาที 蒸大概咧12分鐘啊。ขอล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูการนึ่งกันเลยจ้า โอเคจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปนึ่งจ้ะ 放落去啦。โอเค เรานึ่งประมาณ 12 นาทีนะคะ 12分鐘。冚蓋計時間นะ大家 เรามาจับเวลาเลยนะคะ 12 นาทีจ้า โอเคจ้า สุกแล้วนะคะ เปิดฝา โอเค สวยงาม 熟啦熟啦，12分鐘過啦。ทีนี้เราจะมาทาน้ำมันนะคะ น้ำมันนี้เป็นน้ำมันที่สุกแล้วนะคะ 呢個係熟油㗎吓，要掃一掃佢，點解要掃咧？掃咧佢俾佢靚靚啲，冇咁乾啊。เราทำไมถึงทาน้ำมัน ทาน้ำมันแล้วมันจะได้อยู่นาน อยู่ได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็ทำให้ขนมไม่แห้งนะคะ โอเค เราจะทาน้ำมันนั้น เป็นน้ำมันสุกแล้วนะคะ เราทาน้ำมันลงไปจ้า ทาน้ำมันนะคะ ขนมจะได้อยู่นาน อยู่ได้นานนะ เก็บได้ทั้งวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่จานกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะใส่จานนะคะ เราเอาใบพายเนี่ยค่ะทาน้ำมัน เดี๋ยวมันจะติดก้นนะคะ เพราะว่าก้นมันจะติดจ้ะ เอาใบพายเนี่ยชุบน้ำมัน แล้วก็ใส่ลงไปใน แซะออกก็แซะออกนะคะ ใช้ใบพายนะคะ ใช้ใบพายแซะจ้ะ ใช้ใบพายแซะ เพราะว่าขนมเนี่ยมันจะติดจ้ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้า นี่จ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ รสชาติอร่อยจ้า นัวมากเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมจ้า เสร็จแล้วจ้า ขนมเผือกนึ่งไส้ถั่วแดงจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า